ก็มากับบทสัมภาษณ์ของ Mister Landscape Thailand ต้องบอกว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นน้องลูกครึ่งนั่นเองน้องมาโนวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับผมผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อมานัวนะครับชื่อจริงชื่อศิวัฒน์เทพบุตรนะครับก็
ค่ะ
เอ็ม แอล ที ศูนย์ศูนย์แปดนะครับวันนี้ก็ผมก็ได้อ่าเพิ่งได้มาแบบรับโอกาสที่จะได้เป็นอ่าอ่าอะไรนะ อ่าอ่าสี่เบอร์เอ๊ะหมายเลขสี่นะครับของของอ่า Mister Landscape Thailand นะครับผมก็รู้สึกว่าผมจริงๆแล้วว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าผมตื่นเต้นมากนะครับ
อืม
ผมไม่คิดว่าผมจะมาถึงขนาดนี้จุดนี้นะครับผมผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ แบบอ่าใจเต้นนะครับผมใช่ครับผมก็ไม่ค่อยมีสติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วผมก็ได้อ่าเข้ารอบสามสิบคนแล้วก็เข้ารอบสิบห้าคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ อือฮึ
ผมก็รู้สึกแบบโอ้ผมได้ถึงมาขนาดนี้ผมทำเต็มที่ไปแล้วครับ
อืม
ใช่ครับผมก็ขออ่าฝากอ่าติดตามเฟซนะครับผมชื่อศิวัฒน์เทพบุตรนะครับภาษาอังกฤษนะครับ S I W A S นะครับผมผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจนะครับที่ช่วยผมที่แบบอ่าให้กำลังใจผมตั้งแต่จนทุกวันนี้นะครับผมผมก็จริงๆก็จะมา อ่าขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณลุงขอบคุณอ่าพี่ๆที่ช่วยผม
อืม
ทุกวันนี้นะครับผมใช่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะได้ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ